หืม ความเข้มข้นเนี่ย เข้าไปถึงเนื้อในของลูกชิ้นเลยนะคะ ความชุ่มชื่นเข้าไปเต็มที่เลยนะ น่าจะเป็นเพราะว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆนะคะ แต่ว่าจะทำให้อร่อยมันก็ยากเหมือนกันนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปทานข้าวราดแกงมานะคะ แล้วปรากฏว่าไปทานผัดลูกชิ้นใส่หน่อไม้มา คือต้องบอกว่า อืม มันก็อร่อยแหละ แต่ว่ารสชาติเนี่ย มันไม่เข้าไปในเนื้อของลูกชิ้นเลยนะคะ ลูกชิ้นมันก็ยังเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้น แล้วก็มีความเป็นแป้งแป้งอยู่นะคะ เราก็เลยต้องยกหูกริ้งไปถามเพื่อนเรา ซึ่งขายข้าวแกงรสเด็ดอยู่นะคะ ว่า เออ ทำยังไงอ่ะ มันถึงลูกชิ้นจะมีความอร่อยอร่อยเข้าไปจนถึงเนื้อในเลย ซึ่งเพื่อนของเราก็ได้แอบบอกกระซิบความลับมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทราบนะคะ ว่าความลับทำยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe Channel เราไว้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครใจดีก็ช่วยแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ เอาละถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องมาตำพริกกระเทียมก่อนค่ะ เคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างก็คือเราจะเดาะเกลือลงไปด้วยนิดนึงค่ะ ใส่เป็นเกลือสมุทรนะคะ อย่าเอาเกลือไอโอดีนนะ เดี๋ยวมันจะเค็มปีค่ะ ซึ่งเพื่อให้ได้สีสันสวยงามนะคะ เราจะเอาพริกนะคะ เป็นพริกแดงจินดานะคะ มาตำให้ละเอียดแต่ว่าไม่ต้องละเอียดยิบนะ เอาให้ยังพอหยาบๆอยู่นิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดอยากให้ได้สีสันสวยงาม แต่ไม่อยากให้เผ็ดเกินไป ให้เพื่อนๆเลือกเอาเมล็ดของพริกนะคะ ที่เป็นเมล็ดสีเหลืองๆเล็กๆเนี่ย เอาออกไปนะคะ มันจะได้ลดความเผ็ดค่ะ สูตรเด็ดอีกอย่างหนึ่งของเราก็คือว่าเราจะใส่พริกแห้งลงไปด้วยค่ะ เอาลงไปตำด้วยเลยนะคะ อัตราส่วนอาจจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง หรืออัตราส่วนของพริกแห้งอาจจะน้อยกว่าพริกสดก็ได้ค่ะ และแน่นอนว่าต้องมีกระเทียมด้วยนะคะ เพื่อนบอกว่าถ้าเกิดมีหอมแดง ใส่หอมแดงลงไปด้วยสักครึ่งหัวก็ได้นะคะ ตำให้ละเอียดให้เข้ากัน มันจะคล้ายๆกับเป็นพริกแกงนั่นเองค่ะ หลังจากที่ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลาง น้ำมันก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะทำมากน้อยแค่ไหนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็เอาพริกแกงที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เอาลงไปผัดค่ะ ให้แค่เครื่องพอหอมนะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะ เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ
Okay.
ผัดผัดผัดสักนิดนึง หลังจากนั้นก็ใส่ลูกชิ้นลงไปค่ะ ให้ลูกชิ้นเนี่ยมันมีความไหม้นิดๆของกระทะจะได้หอมกลิ่นกระทะนะคะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ที่เราหั่นเอาไว้แล้ว ผัดรวนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามันแห้งเกินไป ก็ค่อยๆเติมน้ำมาทีละนิดได้ค่ะ อย่าใส่เยอะนะคะ เติมแค่ทีละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ
Okay.
ทีนี้มาถึงเคล็ดลับของเราแล้วนะคะ ก็คือว่าอยากจะให้เครื่องเนี่ยมันเข้าไปไปนัวไปแซ่บอยู่ในเนื้อของลูกชิ้นนะคะ รวมถึงให้หน่อไม้เนี่ยมันสุกนิ่มถึงแกนกลางนะคะ ให้เราเอาฝามาปิดครอบไว้นั่นเองค่ะ ครอบเอาไว้แค่สัก สองสาม นาทีก็พอนะคะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนในการปรุงนะคะ เราจะใส่เป็นซอสหอยนางรมนะคะ ต่อลูกชิ้น สามร้อย กรัม เราใส่ซอสหอยนางรม สาม ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว สาม ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย สาม ช้อนชาค่ะ อย่าใส่สลับกันนะ ของเค็มใส่เป็นช้อนโต๊ะค่ะ แต่น้ำตาลใส่เป็นช้อนชานะคะ ให้แค่หวานแปร่มๆติดปลายลิ้นนิดเดียวพอค่ะ
Okay.
หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆทยอยเติมน้ำต้มสุกลงไปนะคะ อย่าใส่พรวดลงไปทีเดียวนะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปแล้วเราจะควบคุมมันไม่ได้ค่ะ ค่อยๆเติมไปทีละนิดนะคะ แล้วก็ค่อยๆผัดไปนะคะ เพื่อให้ตัวของหน่อไม้ค่อยๆนุ่มลงค่ะ อย่าใส่น้ำเยอะเกินไปนะคะ เอาแค่คลุกคลิกค่ะ ลองชิมดูแล้วก็ปรุงเพิ่มตามชอบนะคะ เมื่อปรุงได้รสตามชอบแล้วนะคะ ก็ใส่ใบโหระพา หรือบางคนอาจจะใส่เป็นใบกระเพราก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าคุณชอบแบบไหนนะคะ แล้วก็ใส่พริกจินดาหั่นแฉลบเอาไว้นะคะ เพื่อตกแต่งสีให้ดูสวยงาม เมื่อใส่ใบโหระพาลงไปแล้ว ผัดอีกแค่แป๊บเดียว แล้วรีบยกขึ้นเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวใบโหระพามันจะเป็นสีดำ เดี๋ยวมันจะไม่น่ารับประทานเนาะ
Okay.
เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับผัดลูกชิ้นใส่หน่อไม้นะคะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำขายก็ใส่หน่อไม้เยอะกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้เราทำรับประทานเองเราก็เลยเน้นลูกชิ้นนิดนึงนะคะ ซึ่งพอเราชิมแล้วต้องบอกเลยว่าเฮ้ย เออ ด้วยความที่เอาเกลือใส่ลงไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ตำให้เหมือนกับเป็นพริกแกงนะคะ พอลงไปผัดเนี่ย ตัวของพริกของกระเทียมที่เราตำไปทีแรกมันมีรสชาติดีมากเลยนะคะ แล้วก็จริงๆก่อนหน้านี้จันก็เคยผัดกินเองนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เอามาอบด้วยฝาหม้อแบบเนี้ย มันก็เลยชืดๆเหมือนกัน แต่พอเราเอามาอบปุ๊บ เฮ้ยคุณคะ รสชาติมันซึมเข้าไปถึงเนื้อในจริงๆค่ะ ยังไงก็เอาไปลองทำดูแล้วกันนะคะ ก็เหมาะทั้งทำขายหรือว่าทำรับประทานเองนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าตามร้านข้าวแกงทั่วๆไปเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะทำขายนะ ใส่หน่อไม้เยอะๆนะคะ ก็จะทำให้ขายแล้วได้กำไรเยอะเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้ทำเมนูอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วเดี๋ยววันหน้าเราจะมาทำให้เพื่อนๆทานค่ะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อืม ความเข้มข้นเนี่ย เข้าไปถึงเนื้อในของลูกชิ้นเลยนะคะ คือข้างในลูกชิ้นเนี่ยอมน้ำแบบความชุ่มชื่นเข้าไปเต็มที่เลยนะ น่าจะเป็นเพราะว่าเรามีการเอาฝาหม้อมาครอบปิดไว้นะคะ อบเพื่อให้เครื่องปรุงเนี่ยมันเข้าไปถึงข้างในเต็มที่นะ เดี๋ยวจะลองชิมตรงที่เป็นหน่อไม้ด้วยนะคะ อืม หน่อไม้อร่อยเลย ทั้งหน่อไม้แล้วก็ลูกชิ้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรน้ำผัดนะคะ อมน้ำผัดเข้าไปแบบเต็มที่เลยอ่ะ มันเลยทำให้แบบอร่อยนะ กลมกล่อมดี ถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำขายนะ ต้องใส่หน่อไม้ให้เยอะกว่านี้นะคะ นี่เราทำกินเองนะ เราก็เลยใส่ลูกชิ้นเยอะหน่อยนะคะ